สวัสดีคนวันอังคารเจอกับอาจารย์อีกแล้วนะ 1-8 มิถุนายนอุ้ย 1-8 มิถุนายนอ่ะสับใหม่สับใหม่ อ่ะกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ 1-8 มิถุนายนโอ้ยวาจาต้องบิดเบือนกันสักหน่อยแล้วล่ะพูดตรงๆไม่ได้เรานะมันเลือดนักสู้นักรบเรานะมันดาวสู้ดาวลุยอยู่แล้วแต่ช่วงเนี้ยปากอะสำคัญอย่าพูดตรงอย่าพูดตรงอย่าพูดแรงเสแสร้งแกล้งทำบ้างใส่หน้ากากใส่หน้ากากให้เป็นแล้วปากหวานก้นเปรี้ยวมากปลอมมาก็ปลอมกลับทอแลมาก็ทอแลกลับไม่โกงอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นแล้วจะเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยเลียแข้งเลียขาให้เป็นบ้างค่ะเหนื่อยมาเยอะแล้วโอ้ยเป็นคนตรงๆเป็นคนแรงๆเป็นยังไงล่ะเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขาเลยศัตรูก็เยอะด้วยเพราะฉะนั้นลิ้นของคนนะมันดิ้นได้นะเลียแข้งเลียขาให้เป็นบ้างใส่หน้ากากให้เป็นบ้างช่วงนี้ทำงานให้รอบคอบส่วนที่เหลือคุณน่ะลุยอยู่แล้วกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียกล้าลงมือทำใช้ความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์รวยรวยรวยการเงินดีไม่มีปัญหาการได้รับการยอมรับทำธุรกิจประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์มีดวงอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่นักการเมืองผู้มีสีผู้มีอิทธิพลดีใครที่จะไปต่างประเทศไปได้เลย เงินไม่ติดขัดเพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับการหมุนย้ำการหมุนเงินคล่องตัวขึ้นและได้รับการช่วยเหลือหรือสนับสนุนทางการเงินดีถึงแม้ว่ายังไม่รวยไม่เป็นไรแต่เงินคล่องหายใจหายคอสะดวกขึ้นหรือเริ่มเห็นเค้าลางแห่งความรวยเห็นเค้าลางแห่งความสำเร็จจบนะเลขมงคลนะจ๊ะ7 6 4สีมงคลคือสีแดงและช่วงนี้ความรักคุณผู้หญิงจะได้แฟนอุปถัมภ์คุณผู้ชายก็อาจจะมีเกณฑ์ได้แฟนอุปถัมภ์เพราะว่าใครที่จับได้ไพ่พระมหาจักรพรรดิส่วนใหญ่จะได้แฟนอุปถัมภ์ข้อเสียระวังคนมีคู่ระมัดระวังจะเข้าไปเป็นชู้โดยที่คุณไม่รู้ตัวคนที่ยังโสดเนี่ยดูดีๆไม่ต้องรีบหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน แล้วคนมีคู่ล่ะเหนื่อย อย่าโกหก สำคัญนะ อย่าโกหกไพ่ปิดบังซ่อนเร้นคุณนอกใจแฟนแฟนนอกใจคุณคุณโกหกแฟนหรือแฟนโกหกคุณไปเคลียร์กันให้ชัดเจนโชคลาภเลขยวดยานพาหนะก็มีนะมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะดีนะช่วงนี้ผู้ใหญ่ดีการต่างประเทศโดดเด่นการต่างประเทศโดดเด่นนะใครจะทำธุรกิจก็ทำได้เลยแล้วก็ใครจะสอบราชการนะลุยเต็มที่ช่วงนี้ขอพรรัชกาลที่5เสริมดวงนะคะแล้วทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนสถานทำเสาทำกำแพงทำฐานเน้นกับเรื่องของการวางรากฐานมั่นคงแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ